สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนิต้าอยู่ที่ตึกแดงนะคะจตุจักรวินเทจวันนี้นะคะเราจะมาใช้ money ในงบ 500 บาทนะคะ ว่าเราจะสามารถซื้ออะไรได้บ้างนิต้าเป็นนางแบบมาก่อนนะคะ แล้วก็ชื่นชมหลงไหลในแฟชั่นมากๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า 500 จะได้อะไรบ้าง นี่คือ outfit วันนี้ ไปกันจ้า go ที่นี่นะคะทุกคนเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่ม แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะเปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่ม ชั้นที่หนูมาบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือชั้น 4 แล้วก็ชั้น 5 ด้วยความที่เรามีงบจำกัดนะคะ มาดูกันว่าจะเริ่มจากตรงไหน สิ่งแรกเลยนะคะ ทุกคนที่หนูจะเริ่มเลยก็คือหนูเป็นคนที่ชอบหมวกมากๆ เห็นปะถ้าใครได้ดูรายการจะเห็นว่าหนูมีหมวกหลายแบบมากๆเลยค่ะ เป็น hoodie เป็นหมวกแบบนี้ แล้วก็คือเป็นหมวกแบบครึ่งหัวอะไรเงี้ย ไปจ้า นี่แหละค่ะต่อไปเฮ้ยหมวก 80 บาท เฮ้ยหนูชอบหมวกมากทุกคนคือแบบว่าหลงไหลในหมวกสุดๆ เมื่อกี้หนูบอกไปแล้วเนาะว่าจะเริ่มจากหมวก งั้นเลือกหมวกก่อนแล้วค่อยเลือกชุด พี่คะหมวกแบบนี้เขาเรียกว่าหมวกอะไรนะคะเขาเรียกว่าหมวกอะไรนะคะแบบนี้อ๋อหมวกไหมพรมสวยอ่ะ ขับสีผิวแล้วด้วยนะ หรือว่าสีเหลืองดี อุ้ยอันนี้ดีกว่าโอเคจบที่นี้เพราะนี้น่ารัก ทุกคนค่ะหนูจะเลือกใบนี้นะคะ เริ่ม พี่คะเอาสีขาวค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน1ชิ้นแรก 80 บาทค่ะหมวกราคาแบบน่ารักมาก 80 บาทนะคะทุกคนไป ตอนนี้เหลืออยู่ 420 บาท เล่าดีกว่าว่าแบบเป็นนางแบบได้ยังไงนะคะทุกคนตอนแรกหนูอยู่ลำปางใช่ไหมแล้วก็ได้ไปหาแม่ค่ะที่เชียงใหม่ตอนนั้นคือไปช่วยแม่เปิดร้านก็ไปเปิดประตูร้านอะ แล้วมีพี่นะคะชื่อพี่การเขาเป็นโมเดลลิ่งที่เชียงใหม่เขาแบบมาเจอพอดีเลยนะคะหลังจากนั้นเขาก็ไปฝากกับนาโนที่ Red Modeling แล้วได้เริ่มเดินแบบเลย แล้วหลังจากนั้นก็เข้ามากรุงเทพนะคะมา cast งานงานแรกเลยนะคะที่ได้ทำที่กรุงเทพนะคะก็คือเป็นเปิดตัวซิตราเราได้เจอพี่ๆนางแบบแบบเยอะมากค่ะได้เจอพี่โยยศวดีพี่มะลิโค้ดนะคะแล้วก็พี่นุชโค้ดตอนนั้นมีพี่แปมด้วยตอนแรกที่เจอแล้วรู้สึกหุยดีใจมากเหมือนแบบ เฮ้ยนี่เราฝันไปหรือเปล่าเราได้แบบเดินแบบ หลังจากนั้นนะคะก็มีโอกาสได้เดินแบบมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ได้มาเจอพี่เอคิสโมเดลนะคะพี่เอก็คือส่งไปเดินแบบแบรนด์ดังๆมากเลยนะคะเดินเปิดเลยแล้วเป็น งานแรกที่เป็นงานสากลงานใหญ่มากๆร้องไห้เพราะว่ากดดันตัวเองแล้ว พี่ๆนางแบบอะค่ะเขาสอนดีมากๆเลยเขาบอกว่า เราต้องมั่นใจเพราะเขาเลือกเรามาแล้ว เออทำได้ฉันทำได้ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ดีใจมากๆเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีสุดๆแล้วมันเริ่มหลงใหลในแฟชั่นตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าเราเป็นแบบ fitting ใช่ไหมพอเป็นแบบ fitting อะเราจะมีแบบได้ฟิตหลายๆชุดหลายๆแบรนด์ก็เลยซึมซับเรื่องของแฟชั่นมา จริงๆแล้วนะคะนิต้าเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้ามือสองมาก แล้วก็ styling ออกมาในแบบที่เป็นตัวของตัวเองหนูไม่มีการแต่งตัวที่แบบตายตัวนะคะคือชอบแต่งในรู้สึกว่าวันนี้อยากแต่งแนวไหนก็แต่งแบบนั้นระหว่างนี้นะคะหนูจะหาเสื้อแล้วก็กางเกงมา match กับหมวกที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ หุยมีราว150 บาทเฮ้ยน่ารักนะใส่กับยีนอะ แล้วก็ใส่กับหมวกเมื่อกี้พอดีเลย ตัวเท่าไหร่นะ150 <laughs> ได้แล้ว ขออนุญาตเลือกกางเกง นะคะ ปกตินะคะทุกคนหนูเอวนะคะประมาณ 24-25 นะคะ แต่ว่าเวลาหนูเลือกกางเกงหนูจะเลือกกางเกงที่ใส่แล้วสบายแล้วก็หลวม เพราะมันรู้สึกว่ามันอยู่ได้ทั้งวัน โอเคค่ะได้แล้ว ทุกคน พี่คะลดได้อีกไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เขาใจดีลดให้ด้วยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ได้เสื้อมา เหลือเข็มขัดแล้วก็แว่นตา เหลือเงินตอนนี้เราใช้ไป 250 บวกกับ 80 เป็น 330 บาท เหลือ 170 บาท สบายสบาย น้องโบน้องโบ ถ่าย vlog รายการ แหมเราเจอคนสวยด้วย
อ่ะ
เฮ้ย
เราไม่ติดอะไรใช่ปะ
มันไม่ติด
ไม่ติด
แบงค์แบงค์ แบงค์แบงค์แบงค์มาถ่ายหน่อย
ไม่ติดอะไรเลย
ฉันได้โจทย์คนใหม่แล้วเขาเป็นดารา
เออ
ทำอะไรนะ
ด้วย
เอาล่ะวันนี้เธอมาทำอะไรที่ตึกแดง
มาถ่าย vlog ค่ะรายการใหม่ EDX ทาง Workpoint ฝากด้วยนะคะ
อันไหน
แล้วเธอ
ตรงนั้นตัดออก
ค่ะ
วันนี้นะคะเรามีปรัชนีนะคะเขาเพิ่งกลับมาจากลอนดอนเลยล่ะ
ค่ะ เออใช่
ล่ะคำถามนะคะดูนะคะปึ้งปึ้งคำถามนะคะถามว่าคุณโบมีผมทั้งหมดกี่เส้น
ค่ะ
คุณโบมีผมทั้งหมดกี่เส้น
ฮะ น่าจะแบบ infinity ค่ะมีเยอะ
มีเยอะ
ใช่
ให้สะบัดแล้วดมกลิ่นค่ะปึ้ง
ให้ดมจริงๆปะเนี่ย
ได้ดมค่ะดมค่ะ
เธอผมต้องออก
ถ้าผมหอมผมหอมแบบว่าพูดเป็นภาษาเหนือพูดว่าอะไร
ผมหอมเจ้าผมหอมคณาเจ้า
ไว้เจอกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลย ภารกิจของเรายังไม่เสร็จสิ้นนะคะตอนนี้เหลือแว่นตานะคะแล้วก็
เหลือแวะ
เข็มขัดนั่นเอง เมื่อกี้เราเลือกเสื้อกางเกงหมวกไปแล้ว เราต้องทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงอันนี้ เข้ากับเสื้อกับ กางเกงชุดเมื่อกี้ไหม โอ้ยมองไม่เห็นเลยทีนี้ โอเค สรุปคือเอาอันแรกค่ะ อันนี้ลดได้อีกไหมคะโอ้ยขอบคุณค่ะ พี่ขานี้อยู่โซนไหนคะ
โซนชั้น 4โซนบีค่ะ
ชั้น 4 โซน B นะคะ มาได้เลยพี่เจ้าของร้านน่ารักมาก คือขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วเจอเลย 50 บาท เดี๋ยวเรามารวมว่าเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่ แว่นนะคะ 80 กางเกง 100 เสื้ออีก 150 บวกแว่นอีก 50 บาท ตอนนี้เราใช้ไป 380 บาท แสดงว่าเราจะเหลือเงินอยู่ 120 บาท เลิศ เดี๋ยวลองเดินหาเข็มขัดก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวลองดู พี่ขาเข็มขัดหน้าร้านนี่ราคาเท่าไหร่คะ เข็มขัดหน้าร้าน อุ้ย150เจอแล้ว น้องถ้าลดให้พี่เหลือ 120 บาทได้ไหม ถ้าพี่ซื้อลดให้พี่เหลือ 120เลย ได้แล้ว ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วค่ะ น้องถ้าพี่ใส่สีขาวมันไม่เลิศพี่มาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินได้ไหมเนี่ยจะลองเลย อุ้ยน่ารักมาก โอเคมาจ่ายตังค์เลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าลุควันนี้จะเป็นยังไงในงบ 500 บาทที่ตึกแดงจตุจักรจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน finish look นะคะ ในงบ 500 บาทนะคะ ที่ตึกแดงถือว่า mission วันนี้ complete ฝากติดตาม vlog นี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูเยอะๆนะ ฝากไปติดตามนะคะ TikTok Instagram YouTube รวมไปถึง X นะคะ พิมพ์ว่า In The 8ight นะคะ ติดตามน้องๆทุกคนรวมถึงนิต้าได้เลยนะคะ Thank you so much บ๊ายบายค่ะ ไปเจอกับน้องๆคนต่อไปได้เลย